อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แกะกล่องครับคันนี้ ไปลองมาแล้ว นาหนึ่ง ใหม่ทั้งหมดครับ รถลากก็ใหม่ รถเกี่ยวก็ใหม่ รถเทรลเลอร์ก็ใหม่ครับ คนขับไม่ใหม่นะครับ คนขับ <laughs> คนขับได้หลายปีแล้วครับ โอ้ กำลังจะลงครับ DC 70 G Plus ครับ อันนี้ ใหม่หมดครับ เพิ่งลงไปลองมาแล้วครับ นาหนึ่ง ก็จะมาลงของเจ้านี้ครับ โอ้ เยอะนะครับ เกี่ยวขายทั้งหมด โอ้ เดี๋ยวมาจะรอชมลีลากันเกี่ยวครับ คนขับนี่ขับมาแล้ว 3-4 ปีแล้วครับ ก็อยู่แต่กับคูโบต้าประจำครับ กับเจ้าคูโบต้าประจำ DC 70 G Plus ตัวนี้อุ้ม ไม่ทราบว่าประมาณกี่ตันครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่ครับเพิ่งได้ลงเมื่อเช้าก็ไปลองดูนิดหน่อย ก็ยังถือว่าไม่เต็มกำลังครับ ก็เนี่ยครับ มาลง โอ้ มาถึงก็ไม่รีรอครับ โอ้ หน้าทิ่มไปเลย โอ้ คนขับโหด หน้าทิ่มไปเลยครับ ไม่เป็นไร ก็พอดีเจ้าของนา ให้มาขนข้าวให้ครับแต่ยังไม่ได้เอาหกล้อมา ก็นาตรงนี้ จะเป็นของพ่อตาเสียเน็กครับ ของ เจ๊นันครับ แม่นันน้องไอติม ก็ รอรถไม่ได้ครับเห็นว่า ทางเสียเน็กนี่เอา รถไปเกี่ยวที่อุบลครับ ก็เลยทางพ่อตาว่ากลัวฝนตก เห็นว่าพายุจะเข้ากันเลย ได้เจ้าคูโบต้าครับ พอดีขับผ่านไปเจอ ก็เลยถามคิวว่างก็ แกก็เลยเอาคันนี้เลยครับ แก ว่ากลัวฝนตกเห็นว่าพายุจะเข้ากันเลย ได้คันนี้มาครับเจ้า DC 70 G Plus โอ้เกี่ยวไวนะครับนี่ มัวแต่คุยครับไม่ได้เดินตามถ่าย รถเกี่ยวไปก่อนแล้ว โอ้เจอข้าวตั้งนี่ วิ่งดีมากเลยครับ คูโบต้านี่ ถ้าเจอข้าวตั้ง รถเกี่ยวคันใหญ่นี่ตาม เทียบไม่ติดครับ เดี๋ยวผม ถ่ายอีกมุมครับ เดี๋ยววนมา เต็มอุ้มแล้วครับ โอ้ แขนนี่ยกได้สูงนะครับ นี่ขนาดรถอยู่ต่ำนะดิ6 ล้ออยู่ บนถนนครับ โอ้โชเฟอร์อัดมาแน่นนะครับ ร้องเตือนเลย มาชมกันว่า อุ้มหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ ในการถ่ายออก ผมไม่แน่ใจว่า คันนี้นี่อุ้มได้กี่ตัน ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียด เดี๋ยวดูก่อนครับ ตัวนี้ ไม่มีบอก ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ น่าจะไม่นานนะครับถ่าย เพราะว่า เร่งเครื่องช่วยครับ ขึ้นไปดูข้างบน นี่ครับ ก็ประมาณ น่าจะตันกว่า ประมาณนี้ ใหม่ของแท้ครับ ชั่วโมงการทำงานครับ โอ้มองไม่เห็น3 ชั่วโมงครับ ไม่แกะกล่อง DC 70 G Plus ก็จับเวลาว่า อุ้มหนึ่งใช้เวลาถ่ายประมาณกี่นาทีครับ ถ้าประมาณตัน ประมาณ1 ตัน ก็ ถ่าย5-6 รอบ ก็น่าจะเต็ม6 ล้อครับ ถ้าอุ้มละ1 ตันนะ จะหมดแล้ว เนี่ยมันมีกระจกรูตรงนี้ แต่เขายังไม่แกะตัวนี้ออก ก็ข้าวลงเกือบหมดแล้วครับ ก็ตอนนี้ประมาณ3 นาทีแล้ว3 นาทีกว่าๆยังไม่หมดครับ แต่ไม่รู้ความจุ ว่าประมาณกี่ตัน เพราะผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดของคูโบต้าครับ ว่าอุ้ม ตัว DC 70นี่ประมาณกี่ตัน เฉลี่ยแล้วถ่ายข้าวประมาณ ตอนนี้มัน3 นาทีกว่าแล้วครับ การจับเวลา ที่ไป4 นาทีแล้วครับตอนนี้ ก็ จะหมดแล้วครับ ก็เฉลี่ย1 อุ้มเต็มเมื่อกี้อัดมาเลยครับเต็มเลย ก็ใช้เวลาถ่ายประมาณ4 นาที 20 วิครับพอดีเลยครับหมดแล้วครับตอนนี้4 นาที 20 วิ ก็ ถือว่าไวครับตอบโจทย์ ถ่ายไว ก็ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องทีมงานกิตติธัชด้วยครับขอบคุณครับ